สวัสดีครับ จะมาแนะนำนะครับวิธีการอัดเสียงนะครับ โดยใช้โทรศัพท์เรานะครับ อัดเสียงนะครับ เสียงพูดหรือเสียงร้องนะครับ ทุกคนจะมีแอปที่ใช้ในการบันทึกเสียงนะครับ สำหรับ Android ก็จะอยู่ในตรงเครื่องมือนะครับ ทุกเครื่องมีอยู่แล้วนะครับ อ่ะผมก็มาที่เครื่องมือ ผมก็มากดที่เครื่องบันทึกเสียงครับ อ่า แล้วก็จะมีปุ่มบันทึกที่เป็นจุดสีแดงนะครับ แล้วเราก็กดไป กดบันทึกเสียง แล้วเราก็ร้องไปครับ อ่า ตอนนี้ผมใช้สองแอปบันทึกเสียงอยู่นะครับ ไอ้เส้นขีดแดงมันก็เลยยังไม่เดินนะครับ แต่ปกติถ้าไม่ได้ใช้แอปบันทึกบันทึกหน้าจออยู่ มันก็จะเดินไปครับ เส้นสีแดงก็จะเดินไป ตามเสียงที่เราร้อง แล้วก็เส้น เอ่อ แล้วก็เวลาก็จะเดินไป สมมุติเราก็กดหยุดนะครับ สิ่งที่เราบันทึกก็ย้อนกลับมานะครับ อ่ะ สมมติว่าเป็นไฟล์เสียงอันนี้ มันจะมาขึ้นไฟล์เสียงที่เราบันทึกไปนะครับ เราก็ อ่า กดฟังจะเป็นแบบนี้
ทดสอบการอัดโดยไม่ใช้ไมค์ หนึ่ง
อ่า ประมาณอย่างนี้ แล้วเราก็ตั้งชื่อได้ครับ อ่า เปลี่ยนชื่อ เสียงร้อง สอง กดตกลง อ่า ก็จะมีเวลาบอกเราอัดไปเท่าไหร่แล้ว เนี่ยคือเส้นเสียงร้องของเรานะครับ แล้วมาที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็กดแบ่งปัน เราจะแบ่งปันไปทางไหน Gmail สมมุติเราไปที่ Gmail เราก็กดที่ Gmail นะครับ ไฟล์เสียงร้องก็ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ส่งถึงผู้ที่ต้องการจะรับนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วครับ ส่วนสำหรับการบันทึกเสียงร้อง เราต้องมีแหล่งฟังนะครับ ที่ว่าจะเปิดเสียงจาก backing track เพื่อให้เราได้ยินเสียง backing track ก็อาจจะใส่หูฟังจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็ได้ เพื่อให้เราได้ยิน backing track ในหูของเรานะครับ อ่า แล้วส่วนโทรศัพท์ที่เราจะใช้อัดร้อง ก็คือเราก็จะใช้เสียงร้องเนี่ย บันทึกเสียงร้องให้มันมาเป็นเสียงร้องแค่อย่างเดียวนะครับ เพื่อส่งมาถึงห้องอัดนะครับ เสียงที่ผมได้รับมาก็จะต้องเป็นเสียงร้องเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนคุณลูกค้าก็นั่นแหละครับ แบบอย่างที่บอกก็คือให้ฟังเสียง backing track อะจากแหล่งเปิดไฟล์อื่นอย่างเช่นโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับ เสียงที่ส่งมาถึงผมต้องเป็นเสียงร้องเปล่าๆเท่านั้นครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ